คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องหมวยพาเฮงนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ของหมวยเนาะ ก็ติดตาม ให้กำลังใจหมวยด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหมวยกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้หมวยก็มีเว็บ Super Slot 5G มาแนะนำนะคะ เป็นเว็บที่แจกง่ายแจกจริง แล้วก็โปรโมชั่นดีๆเยอะมากนะคะ แล้ววันนี้หมวยก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ กิจกรรมแจกเครดิตฟรี เพียงแชร์คลิปนี้ลงกลุ่ม 5 กลุ่มนะคะ ก่อนแชร์เขียน user ตัวเองลงไปในโพสต์นะคะ แล้วก็กดแชร์ แคปหลักฐานทั้ง 5 กลุ่มมาให้แอดมินเนาะ และที่สำคัญแคปโค้ดท้ายคลิปให้แอดมินด้วยนะคะ ก็รับเครดิตไปเลยค่ะ ฟรีๆเลยนะคะ วันนี้ หมวยมีเกมค่าย pg มาแนะนำนะคะ เกมนี้ค่อนข้างแตกง่ายเนาะ แล้วก็แตกดีด้วย เห็นคนเขาเล่นกันเยอะเหมือนกัน หมวยไม่รู้ หมวยก็เลยลองดู นะคะ เล่นเกมอะไรเอ่ย เกม Thai River Wonder นั่นเองนะคะ วันนี้หมวยมีทุนอยู่ 1,000 บาทเนาะ มาเล่นกันเลยนะคะ โอเคไปค่ะ เรามาอยู่ที่เบ็ด5 บาทเนาะ โอเคไปเล่นกันเลย ดูวันนี้หมวยจะได้เท่าไหร่ นะคะ เล่นไปเรื่อยค่ะ จัดไปค่ะ เราจะซื้อ free spin เนาะ กดซื้อเลย นี่เลย นะคะ เราจะได้กี่ free spin มาดูกัน จัดไปค่ะ เล่นไปเรื่อยๆ รอมันหมุนไปเรื่อยนะคะ ใจเย็นๆเนาะ อย่าเพิ่ง ใจร้อน จัดไป จัดไป ได้ทั้งหมด 12 free spin เนาะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้ ไอ้ 12 เนี่ย มันจะทำเงินให้เราเท่าไหร่ ไปค่ะ หมวย เกมแต่ละเกมเนี่ย หมวยแนะนำให้ทุกคนอ่าน กติกาการจ่ายของเกมทุกเกมนะคะ ทุกครั้งจริงๆ ศึกษาก่อนที่จะกด เล่น เพราะบางเกมเนี่ย เบ็ดมันค่อนข้างสูงเนาะ ซึ่งบางคนทุนน้อยก็ไม่คุ้มกันเนาะนะคะ ส่วนคนที่แบบมันจะมีบางเกมที่ เบ็ดเนี่ย 5 บาทหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เนาะว่ามันจะแบบเกมไหนมันจะถูกมันจะแพงอะไรอย่างเงี้ย แต่หมวยแนะนำเกมนี้ค่ะ เพราะมันเริ่มต้นน้อยมาก แล้วมันก็แป๊บๆเนี่ย แล้วพอน้อยปุ๊บ free spin มันก็จะถูกเนาะ เราก็มาซื้อกันง่ายๆเลย ไปค่ะ 6 วิ42โอ้ทำไมทุนฉันหายไปล่ะ Total Win อยู่ที่ 77 บาท 50 สตางค์นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังพอ ถูๆไถๆไปเรื่อยๆมันยังไม่หมดเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อไปเยอะ เราจะปรับเบ็ดขึ้นนะคะที่ 9 บาทเนาะ มาดูกัน เราซื้อ free spin ไป 650 บาทเนาะ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เราเหลืออยู่ 31 บาทนะคะ เราจะกินแห้ว กินมาม่า กินน้ำตาหรือเปล่าวันนี้มาดูกันเนาะ 12 free spin อีกเช่นเคยไปค่ะ กดเลย start ไปค่ะ ไปค่ะ จัดไปค่ะ เกมนี้นะ ค่อนข้างจะแบบ เขาเรียกว่าไงอะ แตกดีเหมือนกัน เพราะว่า หมวยเห็นค่อนข้างที่จะคนที่จะแบบมารีวิวกันเยอะเนาะ ว่ามันแตกดี คนเริ่มเล่นกันเนาะนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย 172 บาทแล้ว เราได้คืนมาเรื่อยๆแล้ว ฉันดีใจจังเลย จาก 31 บาทในตอนนั้นได้คืนมาแล้วนะคะ โอเค ไปเรื่อยๆค่ะ เล่นไปเรื่อยๆ นี่ยังเหลืออีก 6 free spin เนาะ ไปค่ะ เราดูกันว่า 12 free spin นี้เราจะได้เท่าไหร่ วันนี้เล่นแบบเป็นซื้อ free spin ให้ดูเนาะ เผื่อใครสนชอบเล่นเกมที่ซื้อ free spin ได้ หมวยแนะนำเกมนี้เลย ซื้อถูกนะ ถูกกว่าเกมอื่นนะ พูดถึงนะ ไปค่ะ ไปค่ะ จาก 30 ขึ้นมา 400 บาทแล้วอะ โอเคอยู่นะ ยังไม่หมดหวังนะคะ เรายังไม่กินมาม่าหรือน้ำตาเลยนะตอนนี้นะ ยัง ใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วยังมีทุนอยู่บ้าง Last free spin แล้วนะคะ Big win เฉยเลย big win เฉยเลย เจ็บ mega win 351 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม total win ได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะมาดูกัน ได้ทั้งหมด 780 บาท เยี่ยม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  เจ๋งมาก ได้มา 800 กว่าบาทแล้ว สุดยอดมากนะคะ เนี่ย การซื้อ free spin ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยซื้อเนาะ โอเค จะปรับขึ้นอีกเนาะ ปรับเป็น 12 บาท ไปค่ะ ไม่เอา โอเค ไปกันเลย เราปรับลงมาเป็น 10 บาทแล้วเนาะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปกันเลย ไปค่ะ มันลุ้นน่ะ เฮ้ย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 ยังไง ยังไง ว้าว ได้เท่าไหร่ win 88 บาท เยี่ยม total win 100 จัดไปค่ะ ได้ขึ้นไปแล้วเนาะ โอเค แล้วก็จะมาซื้ออีก 700 กว่าบาท จัดไปค่ะ จัดไปค่ะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปค่ะ สวยงาม 14 free spin ไปเลยกดค่ะกด คืนนี้ต้องได้กด ถ้าไม่กดเกมก็ต้องกลับไปกดคนที่บ้านนะ รู้เปล่า จัดไปค่ะ วันนี้หมวยอยากได้แค่ค่าขนมเนาะ เอาแค่หอมปากหอมคอไม่ต้องเยอะมาก แต่ได้จริง ที่มาเล่นให้ดูนี่หมวย มาการันตีเลยว่าเกมเนี้ยมันดีจริงๆ ไม่ดีไม่เอามาบอกมาบอกต่อจะบอกให้ เกมไหนดีหมวยมาบอกเคล็ดลับหมด มารีวิวให้หมด ไปค่ะ ไปค่ะ win อีกแล้วคูณ7ทุกครั้งที่ซื้อ free spin เนี่ยหมวยจะค่อนข้างที่แบบ โอ้เห็นยอดเงินแล้วแบบถอยอะเห็นยอดเงินแล้วถอย มันหมดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย win 600 super mega win 754 บาทดีใจ เฮ้ยเฮ้ยมันแบบ ได้1,045แล้วเชโย เชโยเชโยเชโย total win นะคะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ 920 บาทเอง ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ใจชื้นและได้ทุนคืนและมาดูกันว่าเราวันนี้เนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่ ปรับ bet นะคะ เราจะปรับ bet กัน โอเค ไปค่ะ สตาร์ทไหม ไปค่ะ ไปเรื่อยๆนะ ไปเรื่อยๆ เจ๋งอ่ะ ได้ต้อง1,000 กว่าบาทแล้วอ่ะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ได้หรือเปล่า กดไปเลยนะคะ 900 บาทนะคะ เราซื้อ free spin ไปแล้วนะคะ 900 บาทนะคะ ถ้าหมวยมือไวต้องขออภัยนะคะ จัดไปค่ะ 14 free spin อีกเช่นเคย มาดูกันว่ารอบนี้ เราจะได้ทุนคืนเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เหลืออยู่100กว่าบาทเอง เจไป จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะกินแฮลไหม ไปค่ะ ไปค่ะ จัดไปค่ะ ช่วงนี้ใครก็ตามที่มีข่าวอะ ข่าว เราชนะเนาะ ใครได้ที่โชคดีนะคะ ถือว่าเจ๋ง ต่อชะตาชีวิตไปแต่ละเดือนแต่ละเดือน ไปค่ะ ไปค่ะ แต่ถามว่าถ้ามาเล่นเกมเนี่ย ไม่ต้องไปเราชนะ แค่เราชนะเกมอะ เราก็ได้มากกว่าเราชนะอีกนะจะบอกให้บอกเลย จริงๆ อันนี้เรื่องจริงเลย ไม่ต้องไปรอเงินจากใคร เราหาได้ด้วยตัวเราเองที่สุดแล้วจริงๆ ลงทุนอย่างมีสตินะคะ หมวยแนะนำเลยว่าลงทุนอย่างมีสติยังไงก็ได้ค่ะ จริงๆ อันนี้คือประสบการณ์ตรงนะคะ มาดูกัน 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 พันอัพอีกแล้ว ฉันได้ทุน big win ได้เท่าไหร่มาดูกัน mega win ใจชื้น 598 บาทนั่นเอง ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะ ได้ทุนแล้ว เริ่มได้ทุนแล้ว ได้กำไรแล้ว ได้กำไร 1,600 ฮะ ดีใจ 2,300 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Oh my god mega win mega win 500 กว่า เฮ้ย 600 super mega win สุดยอด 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 ดีใจ เห็นไหมคะว่าเราชนะไม่จำเป็น เราเนี่ยค่ะจะชนะ วันนี้เราชนะละ เรา win แล้วนะคะ มาดูกันว่านี้จะได้เท่าไหร่ total win นะคะ ทั้งหมด 2,196 บาทเนาะ สำหรับวันนี้หมวยพอแล้วนะคะ เนาะ หมวยมาเล่นให้ดูประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืม แอดไลน์หมวยมาติดตามเกมใหม่ๆกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากเล่นเกม เข้าไปที่ Line @superslot5g นั่นเองนะคะ อย่าลืมแอดไป คุยติดตามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ โค้ดท้ายคลิปนั่นเอง นะคะ แคปหน้าจอนี้นะคะ แคปหน้าจอนี้ส่งให้แอดมินเพื่อรับเครดิตฟรีเลยนะคะ สำหรับวันนี้ หมวยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย